สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเรื่องการพนันทุกชิ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางไปประกอบคำพิจารณาในการตัดสินใจของท่านเด้อ พี่น้อง ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ มาแต่พิเศษเด้อพี่น้องเด้อ มายังไงดี สี่ศูนย์ ใช่ไหมนี่ สี่ ก็คือ สี่ศูนย์ นะคะ มา ศูนย์หก มากันนะพี่น้อง เห็นไหมนี่ มาตัวเด่นด้วยนะคะ มาตัวเด่นด้วย แล้วก็ โอ้ย กล้องเห่ากับบันนอกแทนเนาะ ปกติก็มา ศูนย์หก มาตัวกันอีกละ นี่นะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็มา รูด หนึ่งบนล่างเลยนะคะ ถ้าใครรูดก็คือเข้านะ ถ้าใครเล่นตาม เล่นในตัวฝันก็คือไม่ได้ เล่นตัวเจาะก็คือไม่ได้นะคะ ถ้าต้องรูดก็คือเข้านะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ กระดาษใบสุดท้ายแล้ว ไปเร็วๆเลยวันนี้ มา พิเศษนะคะ พิเศษวิ่งรูด ก็คือเราไม่ได้ไปห้างเราเลยไม่ได้มีสมุดเป็นเล่มนะทุกคน ก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ฟันศูนย์นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าจะสังเกตนะ ปกติกับ วี ไอ พี ใกล้กันเลยนะพี่น้อง ฟันสี่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ปกติ ปกติวิ่งรูดสี่กับสองนะคะ ปากกาเราไม่ วงแหว่งวงแหว่งแล้ว เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย ฟันสี่สิ ฟันสี่นะจ๊ะ กล้องเราแบบ กล้องเราแบบบ้านๆนะทุกคน อย่าตกใจ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่สอง สองหนึ่ง สองห้า สองแปด นะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า คือตัวเด่นนะทุกคน วี ไอ พี วิ่งรูด สี่กับสามนะทุกคน ฟันสี่เหมือนกันนะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ สามสอง สามหก สามเก้านะคะ อ่าแล้วก็ ตัวเด่นหนึ่งเก้า นะคะ กัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดนะคะ ตัวเด่นนะทุกคน วันนี้เด่นหนึ่งกับเก้านะ เด่นหนึ่งกับเก้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าจะสังเกตอะปกติกับ วี ไอ พี ใกล้กันนะทุกคน ฟันสี่เหมือนกันนะคะ วินได้กัน วินด้วยกันได้นะ นะคะ เด่นหนึ่งเก้าทุกคน หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ